เปิดโปรแกรมไม่ได้ใช้เราช่วย ในกรณีที่เพื่อนๆดับเบิลคลิกไปเปิดโปรแกรมแล้วเปิดโปรแกรมไม่ได้จะขึ้นข้อความแล้วหน้าต่างเล็กๆขึ้นมา เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขตัวนี้ให้คลิกเหมือนเดิมได้ มีวิธีขั้นตอนอย่างไร ไปดูกันต่อได้เลยครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้เมื่อเพื่อนๆดับเบิลคลิกที่ไฟล์เพลงแล้วขึ้นตัวไดดีแล้วก็ไปที่อยู่ของโฟลเดอร์นั้นๆ สุดท้ายตามด้วยไฟล์ System Error -2147416359 ให้เพื่อนไปที่มุมด้านล่างซ้ายแล้วพิมพ์คำว่า Service มันก็จะปรากฏแอปของ Service ขึ้นมาให้เพื่อนดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไป มันก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาอีกอันนึง ให้เพื่อนไปที่ช่องและคลิกที่ตัวหนึ่งแล้วเราไปพิมพ์ตัว W เพื่อค้นหา Windows License Manager แล้วก็คลิกขวาเลือก Property ให้เพื่อนไปที่มันจะปรากฏหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือหน้าต่างของ Windows License Manager Service Property วงเล็บ Local Computer ไปแท็บของ General เหมือนเดิม แล้วเพื่อนๆไปที่ Startup Type ให้เพื่อนเลือกตัว Automatic จากนั้นกด Apply กดโอเค และทำการปิดหน้าสวิตช์นี้ไป จากนั้นเรามาลองเปิดโปรแกรมที่เราเปิดไม่ได้สักครู่โดยดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไป มันก็สามารถที่จะเปิดได้ หรือจะเป็นการพิมพ์เพื่อที่จะเอาแอปของเครื่องคิดเลขก็คือ Calculator เราก็ดับเบิลคลิกซ้ายขึ้นไป ซึ่งแต่ก่อนไม่สามารถเปิดได้ เราก็สามารถที่จะเปิดได้แล้ว หรือจะเป็นไฟล์วิดีโอเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้าย เราก็ไปทำการดับเบิลคลิกที่ไฟล์วิดีโอถือของเพื่อนๆนะครับ แล้วนิ้วจิ้มที่ด้านจิ้มค้างที่ด้านบนนะครับ แล้วลูดลงมานะครับ มันก็สามารถที่จะเล่นไฟล์วิดีโอโดยดับเบิลคลิกโดยตรงได้แล้ว